วัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆพร้อมบ้านนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่2ไร่กับอีก95ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับของเราได้บรรยากาศวิวธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะครับที่ดินของเราติดถนนลาดยางนะครับอันนี้ก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ของเรายังขุดเป็นร่องสวนเอาไว้แล้วนะครับ ตามร่องนะครับของเราก็จะปลูกมะพร้าวนะครับปลูกกล้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกต้นไม้อื่นนะครับอย่างมะม่วงนะครับเนี่ยกำลังโตเลยนะครับ เรามาบ้านสวนนะครับเราดูแลอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าทางเจ้าของเขาขุดเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับมีคันล้อมนะครับ คันล้อมเรียบร้อยนะครับ แล้วมีบ้านพัก นะครับหนึ่งหลังนะครับเรามาแล้วก็มีที่นอนนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปด้านหน้านะครับจะเป็นชุมชนนะครับบ้านคนเยอะนะครับวิ่งไปประมาณ250เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนเส้น3422นะครับตรงช่วงประมาณวัดไผ่โรงวัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ1กิโลกับอีก500เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดไผ่โรงวัวนะครับเผื่อท่านใดจะพาเด็กๆไปไหว้พระไปทำบุญนะครับก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่16กิโลนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่56กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึง ตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่57กิโลนะครับได้บรรยากาศวิวสวนนะครับ วิวธรรมชาติเลยนะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงท่อ TPC นี่นะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับเราไปถึงแนวเขตของเรานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ78เมตรนะครับถือว่ากว้างสวยเลยนะครับเนี่ยครับไปนี่นะครับ78นะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับ เราตรงไปถึงตรงท่อ TPC ช่วงด้านท้ายเลยนะครับครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ45เมตรนะครับตรงๆไปนี่นะครับ45นะครับเนี่ยครับหน้ากว้างสวยใช้ได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนี่ครับของเราจะเป็นทางทิศใต้นะครับทิศหน้าบ้านนะครับ เนี่ยครับผมให้ดูบรรยากาศ รอบๆที่ดินของเรานะครับ ถ้าเราจะไปซื้อกับข้าวนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลนะครับอยู่ตรงช่วง วัดไผ่โรงวัวนะครับ ของเราเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านพักนะครับ สวยนะครับ นะครับตรงด้านหน้านะครับของเราจะมีรั้ว กั้นเอาไว้หน่อยนึงนะครับนะเนี่ยครับตรงเนี้ยจนมาถึงตรง ประตูของเรานะครับเนี่ยเวลาเราจะกลับบ้านสวนนะครับเราก็ปิดประตูหน่อยนะครับเพื่อที่จะเผื่อใครจะได้ไม่ต้องเข้ามากลับรถกลับอะไรหน้าบ้านของเรานะครับแล้วก็ปิดประตูนะครับหรือวันข้างหน้านะครับ เราจะ ทำรั้วนะครับทำรั้วลวดหนามนะครับไปยันนู่นเลยนะครับเนี่ยเราก็ทำได้นะครับเพราะว่า ของเราแนวเขตของเรานะครับเนี่ยครับเขากันเอาไว้นะครับ จากขอบถนนนะครับ แล้วเข้าไปหาตรงเสาหน่อยครับถือว่าเขากันเอาไว้ค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกันเรามีอยู่เขามีหลายทางนะครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับเนี่ยเราจะทำรั้วลวดหนามทำรั้วเมทัลชีตนะครับแล้วก็ทำไปได้เลยนะครับ ของเราจะขุดเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับที่ดิน2ไร่95ตารางวานะครับพร้อม บ้านพัก1หลังนะครับแล้วก็มีระบบน้ำนะครับอย่างสปริงเกอร์นะครับเนี่ยนะครับ ครับแค่เปิด สปริงเกอร์นะครับระบบจะทำงานหมดเลยนะครับในระบบสปริงเกอร์นะครับ เจ้าของบอกบางทีบางอาทิตย์นะครับไม่ได้มานะครับเปิด สปริงเกอร์ใน มือถือนะครับ ระบบ สปริงเกอร์จะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยถือว่าสะดวกสบายนะครับ บางอาทิตย์เจ้าของบอกไม่ได้มานะครับแต่แค่เปิด สั่งระบบเนี่ยทำงานในมือถือนะครับเนี่ยระบบสปริงเกอร์ก็จะทำงานเขาเองเลยนะครับเห็นไหมต้นไม้ของเรานะครับก็จะ ได้น้ำนะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ของเราขุดเป็นร่องสวนเอาไว้แล้วนะครับ เราอยากจะเพิ่มเติมนะครับปลูกอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ พอถัดจาก ที่ดินของเราเข้าไปนะครับเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านอีกเยอะนะครับ ครับแล้วก็ด้านหน้านะครับของเรายังมีคลองอยู่นะนี่ครับเนี่ยคลองอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ครับจะดึงน้ำจากคลองก็ได้นะครับ หรือว่าเราเวลาหน้าฝนเราจะปล่อยน้ำลงคลองนะครับได้หมดเลยนะครับ ขุดเป็นร่องสวนเอาไว้แล้วนะครับ เราไม่ต้องมา ขุดใหม่แล้วนะครับ เผื่อวันข้างหน้านะครับเราซื้อนะครับเราก็ยังแบ่งเป็น2แปลงนะครับให้กับลูกได้นะครับลูกก็ได้หน้าติดถนนเหมือนกันนะครับ นี่ครับแนวเขตเรามาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่คือด้านหน้านะครับแล้วก็จากเนี้ยผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะ เนี่ยนะครับ ไปถึงแนวเขตของเราด้านโน้นเลยนะครับ อยู่ที่78เมตรนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเนี่ยตรงไปเราจะเห็นท่อ PVC อยู่นะครับ ครับอันที่ผมพาเดินมาด้านหลังหน่อยนะครับส่วน ตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมพาเดินดู แนวเขตก่อนนะครับ นี่ครับร่อง ที่เราขุดเอาไว้นะครับยังเหลือพื้นที่นะครับนะครับแล้วก็ปลูกเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่าระบบสปริงเกอร์นะครับก็ทำเอาไว้แล้วนะครับ เนี่ยตามด้านนี้นะครับเนี่ยของเราก็ปลูกมะพร้าวไว้นะครับมะพร้าวกำลังโตเลยนะครับ หรือว่าวันข้างหน้านะครับด้านบนเนี่ยครับตรงคันที่ผมเดินอยู่เนี่ยเราก็ปลูกเป็นพวกต้นไม้ยืนต้นไปก็ได้นะครับ เนี่ยแหละครับเราก็อาจจะปลูกมาประมาณเกือบๆกลางๆหน่อยนะครับเนี่ย ให้เป็นร่มเป็นเงาเป็นทิวนะครับ นี่ครับธรรมชาตินะครับเนี่ยสำหรับท่านที่ชอบธรรมชาตินะครับเหมาะเลยนะครับ แล้วนกนะครับนะเนี่ยธรรมชาติมากนะครับ ธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติด้วยเนี่ย มันจะเหยียบหัวผมจะได้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเป็นไง <laughs> นี่เอาสิเอาสิเอาสิ เดี๋ยวก็บินชนกันเองนะ โอ้โหสุดยอดเนี่ย เป็นไงเป็นไง โอ้โห ดุจริงๆนะแม่คุณนี่ครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับเนี่ยอยู่ไปทะเลาะกับนกไปนะครับ เนี่ยครับเราจะได้วิว ทุ่งนานะครับวิวธรรมชาติเลยนะครับ อ่ะย้อนกลับมานะครับเมื่อกี้ไปทะเลาะกับนกอยู่ <laughs> ดุจริงๆโอ้โหนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะนกไอ้นี่นกนางนวลนะครับ นกนางนวลนี่คือนางนี่แสดงว่ามีสามีแล้วนะครับเพราะว่านางไม่ใช่นสนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้ผมย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเนี่ยย้อนไปด้านหน้าหน่อยนะครับ เนี่ยครับหลักเขตชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับของเราก็ ตรงไปนู่นเลยนะครับจนไปถึงแนวท่อ TPC ของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับหน้ากว้างใช้ได้นะครับ นี่ครับตรงคันที่ผมเดินนะครับเราก็ปลูกต้นไม้พวก ยืนต้นได้นะครับอย่างต้นสักต้นพยุงนะครับเนี่ยเอาไว้เป็นแนวเป็นร่มเป็นเงานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็ปลูกเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยตรงคันนี้นะครับเรายังเหลือพื้นที่นะครับ เพราะว่าคันนี้ของเราเลยนะครับแนวเขตของเรานะครับเนี่ยจะเห็นตรงท่อ PVC อยู่นะครับเนี่ยแล้วก็ปลูกพวกต้นสักต้นพยุงนะครับเข้าไปนะครับ มะพร้าวที่ปลูกไว้นะครับก็เริ่มโตแล้วนะครับพอดีเจ้าของนะครับไม่มีเวลามาดูแลนะครับ เนี่ยครับเจ้าของตั้งใจ จะปลูกเอาไว้เป็นบ้านสวนนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ มาดูแลต้นไม้นะครับเนี่ยครับเจ้าของบอกตั้งแต่ปลูกเนี่ยบ้านหลังนี้เพิ่งจะมานอนได้ประมาณ6 ครั้งเองนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยบอกอยากขายนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ หลักเขตเราชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับของเราก็ขึ้นไปหานู่นเลยนะครับ ด้าน หน้าถนนนะครับนะครับตรงคันนี้นะครับเรายังเหลือพื้นที่ว่างอีกนะครับนะครับปลูกพวกต้นไม้ ยืนต้นไปได้นะครับจะได้เป็นร่มเงานะครับ นะครับตัวบ้านนี้ก็บ้าน เจ้าของบอกตั้งแต่ปลูกมานะครับ ได้มานอนประมาณ6ครั้งเองนะครับเพราะว่าทำแต่งงานนะครับ ครับของเราก็จะมีบ่อ เล็กๆอยู่ลูกหนึ่งนะครับ เผื่อวันข้างหน้านะครับ เราทำ เป็น เขาเรียกว่าบ้านพักริมบ่อนะครับเนี่ยทำเป็นสะพานยื่นออกมานะครับแล้วก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับเนี่ยริมบ่อนะครับเนี่ยได้นะครับ เนี่ยครับได้วิวได้บรรยากาศด้วยนะครับเนี่ย ทำเป็นศาลาออกมานะครับหรือว่าทำเป็นเสานะครับเนี่ยค่อมร่องไว้นะครับเนี่ยแล้วก็ปลูกชิดๆบ่อนะครับได้มองปลา มองบัวนะครับในบ่อของเรานะครับ ระบบน้ำระบบท่อนะครับทำเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสปริงเกอร์นะครับเดินเอาไว้รอบสวนเลยนะครับ นะครับตัวนี้เรายังเหลือพื้นที่อีกนะครับนะตรงนี้นะครับ เนี่ยครับปลูก ได้อีกหลังหนึ่งเลยนะครับเนี่ยเผื่อ ท่านใดจะปลูกเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเป็นบ้านพักของเรานะครับเนี่ยได้อีกหลังหนึ่งนะครับเนี่ยเวลาเพื่อนมานะครับเราก็มี บ้านพักอีกหลังหนึ่งนะครับไว้เฮฮาปาร์ตี้สำหรับเพื่อนฝูงนะครับได้เลยนะครับ ครับตัวบ้านของเรานะครับด้านล่างนะครับเราจะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ หนึ่งห้องนะครับแล้วก็จะมี ห้องเก็บของนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับสภาพบ้านนะครับสวยนะครับ นี่ครับตัวนี้เราก็เหลือพื้นที่นะครับเราอยากจะ ปลูก ศาลาเพิ่มนะครับหรือปลูกเป็นบ้านพักเพิ่มนะครับเราก็เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับหรือว่าเราอยากจะปลูกต้นไม้นะครับเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถปลูก ได้เลยนะครับเรามีพื้นที่ยังเหลืออีกนะครับ นี่นะครับของเรามีบ่อเล็กๆอยู่ลูกนึงนะครับเนี่ย นะครับเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ให้อาหารปลานะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศสไตล์บ้านสวนนะครับเนี่ยถือว่าเหมาะเลยนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ นะครับตัวบ้านของเราจะยกพื้นสูงหน่อยนะครับแต่ถ้าเรา จะไปนอนใต้ถุนบ้านนะครับลมเย็นๆนะครับแล้วก็ก้มนิดหน่อยนะครับ ยกพื้นสูงไว้หน่อยนะครับ แต่ถ้าจะสูงมากนะครับก็กลัวลมนะครับก็เอาประมาณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็ เก็บของได้นะครับ ของเราจะมี ห้องน้ำนะครับห้องหนึ่งแล้วก็ห้องเก็บของนะครับอยู่ด้านล่างอีกห้องหนึ่งนะครับเก็บพวกอุปกรณ์การเกษตรอุปกรณ์พวกจอบพวกอะไรได้เลยนะครับนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาขึ้นมาดูด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหน้าก่อนครับระบบกล้องวงจรปิดนะครับของเรามีนะครับก็คือยกให้เลยนะครับแล้วก็ระบบ น้ำสปริงเกอร์นะครับอันนี้เราก็ให้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก เครื่องไม้เครื่องมือนะครับอย่างพวกจอบเสียมอะไรเนี่ยครับตัวนี้เราไม่ได้ให้นะครับนะครับเจ้าของเขา เอาไปนะครับ เราก็จะมีให้ก็คือ มีกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ระบบสปริงเกอร์ระบบน้ำนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ระเบียงนะครับเอาไว้นั่งนะครับเนี่ย ครับนั่งตรงนี้ แล้วก็มอง นะครับมองดู เพื่อนบ้านนะครับนะครับเส้นนี้ถือว่ารถเยอะนะครับรถวิ่งผ่านไปผ่านมาตลอดนะครับ นี่ครับนั่งมองวิวนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มองไปที่นี้ มองวิวต้นไม้หน้าบ้านของเราได้นะครับ นี่ครับเป็นพื้นไม้นะครับ พื้นไม้นะครับเงาสวยนะครับ นะครับกำลังกระทัดรัดเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็มี ตัว ทำเป็นฝ้าไว้นะครับ นี่ครับพอเราเข้ามานะครับ เราจะ มีห้องโถงอยู่หนึ่งห้องนะครับห้องโถงโล่งๆใหญ่เลยนะครับอันนี้นะครับ เอาทีวีมาตั้งเอาโซฟามาได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเรามีห้องโถงนะครับแล้วก็จะมีอยู่ สองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องโถงสองห้องนอนนะครับเนี่ยครับห้องนอนนะครับ นะครับ เจ้าของเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมานอนนี่นะครับ นี่ครับก็จะมีหน้าต่างอยู่2ด้านนะครับด้านนี้นะครับถ้าเราเปิดไปนะครับเราก็มองเห็นวิวสวนเราด้านโน้นนะครับด้านนี้เหมือนกันนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะครับนี่นะครับ ในห้องนอนก็ถือว่ากว้างนะครับ นอนได้สบายๆนะครับพ่อแม่ลูกนะครับเวลามาบ้านสวนนะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เนี่ยครับจะมีห้องน้ำ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ นี่ครับทำกับข้าวนะครับแล้วก็ทำด้านล่างก็ได้นะครับ เนี่ยทำกับทำด้านล่างกินด้านล่างก็ได้นะครับเพราะด้านล่างอาจจะพื้นที่โล่งๆหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปด้านล่างนะครับ เมื่อกี้นี่ผมพาดูด้านบนแล้วนะครับนี่ครับตรงบันไดนะครับวันข้างหน้านะครับ เราก็ทำเป็นระเบียงนะครับเนี่ยนะครับต่อมาก็ได้นะครับ นะครับตัวระเบียงของเราจะได้คุมตรงบันไดนะครับคุมไม้ของเรานะครับบันไดของเราก็จะได้ไม่ผุนะครับทำยืดออกมาหน่อยนะครับหรือว่าทำ เนี่ยทำมาบนนี้ตัวนี้ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครับมาเพิ่มเติมหน่อยนะครับทำเป็นระเบียงต่อออกมานะครับเนี่ย ตรงนู้นเราก็ วางของวางอะไรได้อีกนะครับต้นไม้ประดับหน้าบ้านให้สวยงามนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่2ไร่กับอีก95ตารางวาด้วยนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบล บางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเรามีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับเจ้าของขายนะครับที่3.5 ล้านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ